ถ้อยคำหนุนใจวันนี้เป็นการกล่าวถึงเรื่องราวของอับราฮัม เมื่อพระเจ้าทดสอบความเชื่อของเขา โดยการให้นำอิสอัคลูกชายคนเดียวที่พระเจ้าทรงประทานให้ไปถวายเป็นเครื่องบูชา และด้วยความเชื่อที่แน่วแน่ของอับราฮัมนั้น เขาก็ได้ผ่านการทดสอบนั้น หากเราได้อ่านพระคัมภีร์ดั้งเดิมตั้งแต่เริ่มประถมกาล เราจะรู้ว่าอับราฮัมคือใคร และเขาก็เป็นคนคนหนึ่งที่พระเจ้าโปรดปราน และพระเจ้าก็ได้เรียกเขาว่าเป็นคนชอบธรรม พระเจ้าได้เลือกอับราฮัมไว้แล้ว และเมื่อพระองค์บอกให้อับราฮัมออกมาจากครอบครัวตัวเอง และให้เดินทางไปในแผ่นดินที่พระเจ้าได้เตรียมไว้ให้ ทั้งๆที่อับราฮัมยังไม่ได้เห็นแผ่นดินนั้น และก็ไม่รู้ว่าเมื่อออกมาแล้วจะเกิดอะไรขึ้น แต่เขาก็ออกมา เพราะเขาเชื่อและเชื่อฟังพระเจ้า และพระเจ้าก็บอกอับราฮัมว่าจะให้ลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมือง และลูกหลานวงวานของเขา ก็จะครอบครองแคว้นแดนดินทั่วไปหมด ซึ่งอับราฮัมก็ได้ถามพระองค์ว่าจะเป็นไปได้อย่างไร เพราะเขาไม่มีบุตรที่แท้จริงเพื่อสืบเชื้อสายเลย และพระเจ้าก็บอกอับราฮัมว่าจะให้บุตรชายแก่เขา ซึ่งอับราฮัมก็สงสัยว่าจะเป็นไปได้อย่างไร เพราะเขาก็แก่แล้ว รวมทั้งเซราภรรยาก็แก่มากแล้วเช่นกัน ทั้งเป็นหมันด้วย และเมื่อทั้งคู่สงสัยว่าจะเกิดขึ้นได้อย่างไร เซราจึงตัดสินใจยกหญิงรับใช้ชาวอียิปต์ที่ชื่อว่าฮักกาให้กับอับราฮัมสามี เพราะคิดว่าลูกคงมาจากครรภ์ของเธอแทน และเมื่อฮักกาตั้งครรภ์คลอดลูกชายซึ่งมีชื่อว่าอิสมาเอล ความสัมพันธ์ต่างๆในครอบครัวก็เปลี่ยนไป กลายเป็นเรื่องระหองระแหงที่ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คาดคิดไว้ ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าความเชื่อนั้นเมื่อไม่มีความอดทน ก็ยังถือว่าไม่เชื่อจริง เราเกิดความสงสัยขึ้นก็เพราะเราไม่เชื่อ ก็เพราะเราติดอยู่กับภาพและสถานการณ์ตรงหน้าเรา เราติดกับเวลาและความเชื่อของเราในความเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ ด้วยเหตุผลในสมองของเราเอง ดังนั้นเมื่อไม่ใช่เวลาที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้เรา เราก็จะไม่ได้ เช่นเดียวกันกับเหตุการณ์นี้ที่ถึงแม้บุตรชายที่เกิดจากครอบครัวซึ่งมาจากอับราฮัมก็จริง แต่ไม่ได้เป็นบุตรชายที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้เขา พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความจริง ถ้อยคำของพระองค์ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อพระองค์พูดอย่างไรก็คืออย่างนั้น ไม่มีการต่อรอง ไม่มีลับลมคมใน ดังนั้นเมื่อทั้งสองคิดว่าจะเป็นไปได้ยังไง เขาจึงสร้างผลลัพธ์ด้วยความเข้าใจของตัวเอง และความเชื่อของตัวเอง ถ้ามองไปแล้วเราจะเห็นว่าเวลาที่ต้องรอคอยนั้นยาวนาน จึงทำให้อับราฮัมและเซราคิดว่าผลลัพธ์คงต้องเกิดขึ้นโดยการพึ่งพาภาคปฏิบัติของเขา เขาทั้งสองจึงตัดสินใจทำอย่างที่ตัดสินใจไป เวลาระหว่างตั้งแต่พระเจ้าบอกอับราฮัมครั้งแรกว่าจะให้บุตรชาย จนเมื่อถึงวันที่เซราตั้งครรภ์ก็ห่างกันนานเป็น10 กว่าปี ในความเป็นมนุษย์ของเรา เราจะเห็นว่าเป็นเวลาที่ยาวนาน พระองค์อาจจะพูดเล่น แต่เวลาของพระเจ้านั้น พระองค์ไม่ได้อยู่ภายใต้กฎของเวลาอย่างเรา เพราะพระองค์เป็นผู้สร้างและตั้งกฎของเวลาขึ้นไว้ ก็เพื่อมนุษย์จะได้มีความเป็นระเบียบ แต่กฎของเวลานั้นไม่ได้อยู่เหนือพระองค์ หากเราเปรียบเทียบในเวลา1วันของพระเจ้าก็เท่ากับ1,000 ปีของเรา จนเมื่อพระเจ้าได้ตรัสกับอับราฮัมอีกครั้งว่า เราจะให้บุตรชายซึ่งในเวลานี้ปีหน้าเซราก็จะตั้งท้องและให้ตั้งชื่อบุตรชายนั้นว่าอิสอัค และเหตุการณ์นั้นก็เกิดขึ้นจริงอย่างที่พระองค์ตรัสไว้ ซึ่งตอนนั้นอับราฮัมก็อายุได้100 ปีแล้ว ความอดทนเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่บอกเราว่าเรานั้นมีความเชื่อแค่ไหน หากเราเชื่อจริงเราจะไม่นึกถึงเวลาเลย คือเราเชื่อวางใจและยอมรับว่าไม่ว่าจะเมื่อไหร่ก็จะเกิดขึ้นจริง เรารอได้ก็เพราะเราเชื่อ เรารอได้ก็เพราะเราวางใจ และไม่ไปกำหนดเวลา หากเราเชื่อและวางใจถึงจุดที่ไม่กำหนดเวลา เราก็จะไม่ต้องต่อสู้กับความอดทนนั้นว่าจะได้หรือไม่และเมื่อไหร่ และเมื่อถึงวันนั้นซึ่งอิสอัคก็ได้โตเป็นวัยรุ่นอายุประมาณ 13-14 ปี พระเจ้าก็ได้มาบอกให้อับราฮัมสละลูกชายคนเดียว ถวายแก่พระองค์บนแท่นบูชา และอับราฮัมก็ได้ทำตามคำสั่ง แม้ว่าจะไม่เข้าใจว่าทำไมพระเจ้าให้แล้วเอากลับ ทุกอย่างเป็นของพระเจ้า เมื่อพระองค์ให้พระองค์ก็สามารถเอากลับหรือทำให้หายหมดไปได้ ก็เพราะอับราฮัมเชื่อและเชื่อฟัง คำว่าเชื่อฟังจะเป็นพยานของความเชื่อ เพราะหากอับราฮัมคัดค้านไม่เชื่อฟัง นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าอับราฮัมเชื่อและวางใจในพระเจ้าจริงๆ ถึงแม้อับราฮัมจะรู้สึกเจ็บปวดและสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ แต่อับราฮัมก็ไม่ได้ปฏิเสธพระเจ้า หากเรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับเรา เราจะทำอย่างไร พระเจ้าสามารถขอพ่อแม่ของเรา สามีหรือภรรยาของเรา หรือลูกของเรา หรือใครก็ได้ที่เรารัก หรือทรัพย์สินต่างๆที่เราหวงแหน เราจะเชื่อและเชื่อฟังพระองค์อีกไหม หากเรากล้าถามตัวเองและกล้าตอบความจริง เราจะเห็นระดับความเชื่อของเรา ว่าเราเชื่อแค่ไหนและสามารถเชื่อฟังไหม เราจะยินยอมอย่างง่ายดาย หรือเราจะพยายามคัดค้าน ต่อรอง โต้เถียงกับพระเจ้า หรือเลือกเชื่อพระเจ้าไปเลย เราจะเริ่มเห็นความเป็นแท้ของเรา ในเหตุการณ์ทดสอบนี้ เราอาจจะเห็นกันเพียงด้านเดียว คือด้านที่พระเจ้าทดสอบลองใจอับราฮัม ในความเชื่อและเชื่อฟัง ส่วนอีกด้านหนึ่งที่เราอาจคิดกันไม่ถึงก็คือพระเจ้าต้องการให้อับราฮัมตายไปจากเนื้อหนัง ตายไปจากความต้องการความปรารถนาทั้งหมดในเนื้อหนังนี้ ซึ่งการที่อับราฮัมสามารถสละลูกของตัวเองได้นั้น ก็เป็นสัญลักษณ์หมายถึงว่าพระเจ้าเป็นที่หนึ่ง และเขาก็ยอมตายออกไปจากตัวเอง ความต้องการของตัวเองทั้งหมด ในหนังสือแมทธิวบทที่ 10 ข้อที่ 37 ถึง 39 พระเยซูได้ตรัสว่า ผู้ใดที่รักบิดามารดายิ่งกว่ารักเรา ก็ไม่สมกับเรา และผู้ใดรักบุตรชายหญิงยิ่งกว่ารักเรา ผู้นั้นก็ไม่สมกับเรา และผู้ใดที่ไม่รับเอากางเขนของตนตามเรามา ผู้นั้นก็ไม่สมกับเรา ผู้ที่จะเอาชีวิตของตนรอดจะกลับเสียชีวิต แต่ผู้ที่สู้เสียชีวิตของตนเพราะเห็นแก่เราก็จะได้ชีวิตรอด ซึ่งกล่าวในหนังสือลูกาไว้เช่นกันในบทที่ 14 ข้อที่ 26 ถึง 27 ว่า ถ้าผู้ใดมาหาเราและไม่ชังบิดามารดา บุตรภรรยาและพี่น้องชายหญิง แม้ทั้งชีวิตของตนเองด้วย ผู้นั้นจะเป็นสาวกของเราไม่ได้ ผู้ใดไม่ได้แบกกางเขนของตนตามเรามา ผู้นั้นจะเป็นสาวกของเราไม่ได้ เราต้องเข้าใจความหมายนี้ให้ลึกซึ้ง พระเจ้าไม่ได้บอกให้เราเกลียด หรือไม่รักพ่อแม่ พี่น้อง สามีภรรยาหรือลูก แต่พระองค์บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วเราต้องเลือกพระองค์ก่อน เพราะถ้าเราเลือกคนที่เรารักก่อน นั่นก็หมายความว่าพระองค์ไม่มีความสำคัญ และไม่มีคุณค่าพอกับเราเลย ทั้งๆที่พระองค์เป็นผู้สร้างเราและองค์พระเยซูคริสต์ก็ต้องทนทุกข์ทรมานที่กางเขนเพื่อให้เรารอด แล้วเราจะรับความรอดมาโดยยึดตัวตนของเราต่อไปอีกหรือ ในหนังสือลูกาได้ใช้ภาษาในคำว่าเกลียดชัง ก็เพื่อจะชี้ให้เห็นถึงความหมายที่เราต้องปฏิเสธทุกคนเลยที่เรารัก และเลือกพระองค์ก่อน คำว่าเกลียดนี้จึงไม่ใช่คำที่แปลว่าเกลียดชังจริงๆ แต่หมายถึงการปฏิเสธให้ได้โดยสิ้นเชิงและเลือกพระองค์ก่อน ในหนังสือแมทธิวบทที่ 8 ข้อที่ 21 ถึง 22 อีกคนหนึ่งในพวกสาวกของพระองค์ทูลพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้าขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์ไปฝังศพบิดาของข้าพระองค์ก่อน พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า จงตามเรามาเถิด ปล่อยให้คนตายฝังคนตายของเขาเองเถิด เราส่วนใหญ่จะมีข้ออ้างในชีวิตตลอดเวลา ข้ออ้างที่จะทำให้ได้เมื่ออยากทำ และข้ออ้างที่จะทำไม่ได้เมื่อไม่อยากทำ และข้ออ้างข้อแม้นี้แหละที่ดึงเราอยู่ พระองค์ตรัสให้ตามเรามา เราก็มีข้ออ้าง ขอไปโน่นก่อน ขอทำนี่ก่อน และเราก็สร้างความเชื่อว่ามันสำคัญกว่าพระองค์ เมื่อพระองค์บอกว่าให้คนตายฝังคนตายของเขาเองเถอะ หมายถึงพระองค์ได้เลือกเราออกมาจากคนเหล่านั้นแล้ว เราตื่นฟื้นแล้ว แต่เราก็อยากเลือกกลับไปที่เดิมบ่อยๆ เพราะความคุ้นเคย เพราะความสะดวกสบายกว่า ที่เก่าของเรานั้นในตอนที่เรายังตายอยู่ ก่อนที่จะเจอพระองค์ เป็นที่ที่เราไม่ต้องทำอะไรมาก เพราะเราคุ้นเคย เราคุ้นเคยกับความเจ็บปวดนั้น ก็เหมือนตอนมีดบาดครั้งแรก เจ็บ ครั้งต่อไปไม่ต้องปิดแผลก็ได้ นั่นคือความคุ้นเคย เราเจอคู่ที่ทุบตีเรา เราคิดว่าไปไหนไม่ได้ เราคุ้นเคยกับการทุบตีทั้งร่างกายและจิตใจ เรารู้สึกสะดวกสบายที่จะอยู่ตรงนี้ แทนที่จะเปลี่ยนที่ เพราะเราไม่คุ้นเคยกับความใหม่ กับชีวิตใหม่ กับความนิรันดร์กาล กับความจริง กับโอกาสใหม่ที่ถูกนำเสนอให้ เพราะอยู่ตรงนั้นที่เดิมเราก็ทนได้มานานแล้ว สิ่งเหล่านี้เป็นความคุ้นเคยของชีวิตเรา จึงสร้างความขี้เกียจ ความมักง่ายให้กับชีวิต อยู่ไปวันๆ อยู่ไปอย่างนั้นก็อยู่ได้นี่นา แต่หากมาเชื่อพระคริสต์แล้วต้องทำหลายอย่างที่ไม่เคยทำ ต้องอธิษฐานทุกวัน ยาก ต้องอ่านพระคัมภีร์ทุกวัน ไม่มีเวลา ต้องเข้าสนิทอย่างนั้นทำไม่เป็น งั้นไม่ต้องทำคงไม่เป็นไรมั้ง เป็นคริสเตียนอย่างนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไร ปล่อยให้คนที่เขาเคร่งทำกันไปก็แล้วกัน พระเจ้าเรียกให้เราออกมาจากสิ่งเหล่านั้น สิ่งที่คุ้นเคย สิ่งที่สะดวกสบาย พระองค์ได้การันตีนิรันดรให้เรา แต่พระองค์ขอให้แสวงหาพระองค์ก่อน แต่นั่นกลายเป็นสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตคริสเตียน ในหนังสือแมทธิวบทที่ 16 ข้อที่ 24 ถึง 26 ได้กล่าวไว้ว่า ขณะนั้นพระเยซูจึงตรัสกับเหล่าสาวกของพระองค์ว่า ถ้าผู้ใดใคร่ตามเรามา ให้ผู้นั้นเอาชนะตัวเอง และรับกางเขนของตนแบกและตามเรามา เพราะว่าผู้ใดใคร่จะเอาชีวิตของตนรอด ผู้นั้นจะเสียชีวิต แต่ผู้ใดจะเสียชีวิตของตนเพราะเห็นแก่เรา ผู้นั้นจะได้ชีวิตรอด เพราะถ้าผู้ใดจะได้สิ่งของสิ้นทั้งโลก แต่ต้องสูญเสียจิตวิญญาณของตน ผู้นั้นจะได้ประโยชน์อะไร หรือผู้นั้นจะนำอะไรไปแลกเอาจิตวิญญาณของตนกลับคืนมา ซึ่งก็ได้กล่าวไว้ในหนังสือลูกา บทที่ 9 ข้อที่ 23 ถึง 25 ในลักษณะนี้เช่นกันว่า พระองค์จึงตรัสแก่เขาทั้งหลายว่า ถ้าผู้ใดใคร่จะตามเรามา ให้ผู้นั้นเอาชนะตัวเอง และรับกางเขนของตนแบกทุกวัน และตามเรามา เพราะว่าผู้ใดใคร่จะเอาชีวิตรอด ผู้นั้นจะเสียชีวิต แต่ผู้ใดจะเสียชีวิตเพราะเห็นแก่เรา ผู้นั้นจะได้ชีวิตรอด เพราะถ้าผู้ใดจะได้สิ่งของสิ้นทั้งโลก แต่ต้องเสียตัวของตนเอง หรือถูกทิ้งเสีย ผู้นั้นจะได้ประโยชน์อะไร เมื่อเรามองเข้าไปในชีวิตเราแต่ละคน แต่ละวันตั้งแต่ตื่นนอนเช้าจนถึงเข้านอน เราหาความหมายในชีวิตเราเจอไหม เพราะทุกวันเราจะมีหน้าที่ประจำวันซึ่งเป็นอย่างนั้นทุกวัน ตั้งแต่ตื่นจนเข้านอน ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในความหมายนั้นเลย และนานๆทีเราก็จะไปพักผ่อนเพื่อมีแรงกลับมาทำงานใหม่ แต่การพักผ่อนนั้นก็ไม่จริง การกลับมาทำงานใหม่ก็เหมือนเดิม ถ้าอย่างนั้นชีวิตเราหมายถึงอะไรกันแน่ มีชีวิตอยู่ในแต่ละวันเพื่ออะไร เพื่อเก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถ เพื่อมีปัญญาจ่ายค่าเช่า ค่าใช้จ่ายในแต่ละวัน เราเคยลองถามตัวเองไหม เพราะทั้งหมดนี้ก็ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเลย หากเรามีเงินจำนวนหนึ่งมาใช้หนี้ อีกไม่นานเราจะสร้างหนี้ใหม่จนได้ เพราะเราไม่เคยพอ หากเรามีบ้านมีรถ เราก็จะต้องหาเงินก้อนใหม่มาซื้ออย่างอื่น ที่เราเคยอยากได้อีก เพราะความปรารถนาอยากได้ของเรานั้นไม่เคยหยุดยั้ง และก็จะวนเวียนอย่างนี้อยู่เรื่อยไป พระเจ้าได้นำเสนอข้อเสนอใหม่ให้เรา พระองค์ได้ลงทุนด้วยพระโลหิตขององค์พระเยซูคริสต์ พระองค์เพียงขอให้เราสานต่อด้วยการแสวงหาพระองค์ก่อน ก็เพื่อว่าองค์พระวิญญาณจะสามารถตักเตือนชี้นำเราได้ในแต่ละวัน แต่เราก็เลือกไปทำอย่างอื่นก่อน เราก็ไม่สามารถได้ยินเสียงพระวิญญาณนำทาง ชีวิตเราก็เหนื่อยอยู่อย่างนี้ซ้ำทุกวัน จนหมดกำลังใจมากขึ้น จนไม่อยากอธิษฐาน ไม่อยากอ่านพระคัมภีร์ ไม่อยากเข้าสนิท ทั้งๆที่ก็ไม่เคยจัดเวลาได้อยู่แล้ว ในหนังสือแมทธิวบทที่ 10 ข้อที่ 33 ได้กล่าวว่า แต่ผู้ใดจะปฏิเสธเราต่อหน้ามนุษย์ เราจะปฏิเสธผู้นั้นต่อพระพักตร์พระบิดาของเราผู้ทรงสถิตในสวรรค์ด้วย เราอาจจะบอกว่าเราเป็นคริสเตียน หลังจากรับบัพติศมาแล้วเราก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิม เราไม่เคยเปลี่ยนจากคนเดิมมาเป็นคนใหม่ที่พระองค์เตรียมไว้ให้ นั่นก็ถือว่าเราปฏิเสธพระองค์ไปแล้วเช่นกัน ในหนังสือโรมบทที่ 6 ข้อที่ 8 กล่าวว่า แต่ถ้าเราตายแล้วกับพระคริสต์ เราเชื่อว่าเรามีชีวิตอยู่กับพระองค์ด้วย เหมือนกันเช่นนั้นแหละ ท่านทั้งหลายจงถือว่า ท่านได้ตายต่อบาปและมีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พระองค์ได้ยืนยันกับเราว่าหากเราตายไปกับพระคริสต์ ตายไปกับความปรารถนา ตรึงทุกสิ่งทุกอย่างไว้บนกางเขน ดังเช่นที่องค์พระเยซูคริสต์ได้ทำไว้เป็นตัวอย่าง เราก็จะมีชีวิตอยู่กับพระองค์ เป็นคำสัญญาที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ที่ไม่มีวันบิดเบือนไปเลย ในหนังสือโคโลสีบทที่ 3 ข้อที่ 3 ได้กล่าวว่า เพราะว่าท่านได้ตายแล้ว และชีวิตของท่านซ่อนไว้กับพระคริสต์ในพระเจ้า เราสามารถเลือกในขณะนี้เลยได้ไหม ว่าเราพร้อมที่จะตาย เพื่อจะได้มีชีวิตอยู่ในพระคริสต์ และทุกอย่างที่พระองค์สัญญาไว้ก็จะรออยู่ที่นั่น วันที่เรากลับไปหาพระองค์ มาร่วมใจกันอธิษฐาน องค์พระบิดาเจ้า คุณพ่อที่แสนดีของลูกทั้งหลาย ลูกขอบคุณพระองค์อย่างสุดจิตสุดใจ ที่พระองค์ทรงรักและคอยเมตตาดูแลอยู่ตลอดเวลา สมองและความเข้าใจของลูกทั้งหลายนั้นมีขีดจำกัดในความสามารถที่จะรับความรักและความเมตตานั้นได้ 100% ลูกทั้งหลายพยายามตั้งใจ เมื่อก้าวเดินหน้าไปได้1ก้าว แต่ลูกก็ถอยหลังกลับ3ก้าว และเป็นอยู่เรื่อยๆอย่างนี้ไม่ถึงจุดหมายปลายทางสักที พระบิดาเจ้าลูกเข้าใจแล้วว่าก็เพราะลูกยังไม่ยอมตายจริงๆ ลูกทั้งหลายยอมตายในขณะอธิษฐาน แต่เมื่ออธิษฐานเสร็จ ลูกทั้งหลายก็กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม ไปเสพแสวงหาสิ่งเหล่านั้นที่เป็นที่พอใจ ลูกทั้งหลายขอสารภาพว่าไม่มีการระแวดระวังระมัดระวังใดๆเลย ลูกทั้งหลายขาดสติได้อย่างง่ายดาย แต่นั่นก็ไม่ใช่ข้ออ้าง เพราะสิ่งที่องค์พระเยซูคริสต์ได้ทำไว้ให้ลูกนั้นยิ่งใหญ่กว่าสิ่งทั้งปวง ลูกทั้งหลายมีวันนี้ได้ที่ได้รับความรอดก็เพราะองค์พระเยซู ลูกทั้งหลายขออธิษฐานให้พระองค์ทรงเปิดเผยหนทางที่จะทำให้ลูกทั้งหลาย สามารถสร้างความมั่นคงในการตัดสินใจ ที่ตั้งแต่นี้ต่อไปลูกจะเลือกพระองค์ก่อน พระองค์ทรงรู้จุดอ่อนของลูกแต่ละคน ขอพระองค์ทรงเมตตา เปิดเผยการเอาชนะจุดอ่อนนั้นๆให้แก่ลูกทั้งหลายแต่ละคนด้วย ขอพระองค์ทรงกำจัดความกลัวออกไปจากตัวลูก ความวิตกกังวลที่คอยดึงเหนี่ยวรั้งอยู่ ขอพระองค์ทรงหนุนการตัดสินใจ ให้กำลังใจให้ลูกสามารถหันกลับมา และไม่ถลายถลำปฏิเสธพระองค์อีกต่อไป ขอพระองค์อย่าปล่อยมือลูก แม้ในขณะที่ลูกหลงไหลหลงทางไป ขอพระองค์ทรงส่งคน ส่งผู้นำ ส่งหนทางในทุกรูปแบบ ที่พระองค์รู้ว่าจะดึงลูกกลับได้ ขอพระองค์ทรงประทานสติปัญญาให้ลูกทั้งหลายมีสติ จับตัวเองได้ จับตัวเองทัน ขอให้ลูกทั้งหลายสามารถเป็นได้ดังอับราฮัม ผู้ที่รักเชื่อและเชื่อฟังพระองค์อย่างสุดจิตสุดใจ และลูกทั้งหลายก็รู้ว่าพระองค์รู้ขีดจำกัดในความสามารถของลูกแต่ละคน ที่จะสามารถรับเหตุการณ์นั้นๆได้ ขอพระองค์ทรงประทานความทรหดอดทน ให้ลูกสามารถอดทนอดกลั้นรอคอยได้ อย่าใจด่วนใจเร็วโดยไม่ได้ปรึกษาพระวิญญาณ ขอให้ชีวิตในทุกๆขณะของลูกทั้งหลายเริ่มมีความหมายในพระองค์มากขึ้น ขอให้บทเรียนทุกๆบทเรียน บททดลองทดสอบในทุกๆแบบแผน จงสร้างความเจริญเติบโตให้กับลูกทั้งหลาย และอยู่ภายใต้ความสามารถในการจัดการของลูกทั้งหลายด้วย และถ้าหากเป็นไปได้ ขอพระองค์ทรงนำลูกทั้งหลายออกจากการทดลอง ลูกขอขอบพระคุณพระองค์ในนามขององค์พระเยซูคริสต์ เอเมน หากถ้อยคำหนุนใจนี้ได้สร้างความขัดเคือง ไม่สบายหู หรือทำให้ไม่สะดวกใจ ขอจงเข้าใจว่านั่นมาจากความรักที่พระเจ้าต้องการตักเตือนและดึงกลับ พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความรักที่แท้จริง พระองค์จะไม่ปล่อยให้เราหลงถลำโดยไม่มีการตักเตือนติเตียน ซึ่งบางครั้งก็ต้องดุตีบ้าง แต่ก็ด้วยความรัก ดังนั้นถ้อยคำหนุนใจนี้ จึงไม่ใช่เป็นแค่การปลอบประโลมใจที่รื่นหูเท่านั้น แต่ในทุกคำพูดมีจุดประสงค์ที่จะจูงทุกคนให้กลับเข้าหาพระองค์ หวังว่าถ้อยคำหนุนใจวันนี้ได้ปลุกตื่นให้เรารู้ ถึงการที่เราจำเป็นต้องเสียสละในเนื้อหนังของเรา เพื่อเข้าไปอยู่ในพระองค์ ขอให้เพื่อนๆพี่น้องผู้ฟังทั้งหลายตอบรับเป็นคำพยานด้วยการพิมพ์เอเมนลงไปในคอมเมนต์ และเพื่อให้วิดีโอนี้ได้เป็นที่เห็นต่อผู้แสวงหาผู้อื่นด้วย ขอพระเจ้าทรงนำในทุกๆขณะในหนทางนี้ และขอพระพรจงมีแด่ทุกคน